อ้าย
โอ้ยกูจะพ่ออยู่หาแยกมึงดิ
ว่าสิมาจ้างหมอลำซะแล้ว
จ้างหมอลำ เอากระจ้างที่ล่ะที่เอาคณะไหนล่ะ
เอาเสียงอีสานนี่แหละค่ะ
เสียงอีสาน วันเดือนปี
เอาวันที่ 38
38โอ้ย
เดือนมีนาคม
วันที่ เดือนมีนาคม
จ้า
โอ้ย
แต่ว่าพ่อสอนนี่ฉันได้คิด
มันติดเราเนี่ยล่ะ
ฮะ
ติดเราไหม
เอาติดแล้ว
เสียงอีสานมีงานแล้ว38มีนาคม
เอาไป
เสียงอีสานเนี่ยมันหมอลำนั่นเนาะ พาดงานหน่อยเป็นกระจ้างงานใหญ่เป็นกระจ้างมั้นเลยบ่ค่อยวาง
ไปยัง โอ มีคณะไหนว่างนะค่ะ
เจ้าอุบุญมันมีมันก็มีหลายอยู่หันละ
เอาจังสี่สไป
เอาไหน
ให้คอนวอยมาตั้งห้าแล้วก็ซื้อคณะให้ข่อยเบิ้งสไป
โอ้ยอยากเห็นซื้อคณะ เห็นซื้อคณะปั๊บเจ้าจ้างปุ๊บทันทีเลย
แม่นแล้ว อายุใส่
อันเดี๋ยวเอิญคนน้อยกันไหม
โอ้เอิญคอนวอยก่อนเอา
คนน้อยเอ้ยลูกๆเอ้ยเอาเวทีมาตั้งเอาผ้าป้ายมาเปิดอ้าว พูดแล้ว โอ้กูว่ามันทหารเยอรมัน
แต่คอนวอยก็รอซ้ำนี่แหละพระเอกนางเอกสีรอซ้ำใด
บ่ต้องห่วง ตั้งป้ายตั้งชื่อคณะ
เอาจะ เอากลาง
อุ้ย
โอ้เพชรย่างดีมันต้นอ่ะ
เพชรพูดแล้ว
โอ้ ว้า
แม่งอ่ะ
ย
อ่านมึงเจ้าซื้อคณะ
เสื้อขนาดอย่างคือเป็นจังสาร
ซื้อมวนบ่
เพชรพิการอินคอนเสิร์ตประสัน
เสิร์ช
เสิร์ตอีหยังก็เป็นเสิร์ตจังสันว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยนั่น
เอา เสิร์ชอันนี้เสิร์ชลูกพ่อใหญ่หำนี่แหม่
เอาบอก โอ้
บ่มันคอนเสิร์ตบ่มันคอนเสิร์ตอีบลึกคึกคืนนี้
โอ้
คอนเสิร์ต
เอาคน อันขอถามนะถ้าข้าชบต้องการแบบว่าหูเสื่อนคณะดอกถ้าต้องการว่าคอนวอยนี่ใช่แท้บอ อาจารย์มาใช่แท้สนิ
คนไว้
สิมาซ้ายแท้อย่างยันหล่อน
ไปยัง
กระเทย
ว้า
โอ้ย
โอ้ ยคอนวอยกับกระเทยเป็นตาจ้างบ่เนาะ
มึง แม่จีดอกเป็นแต่เสื้ออยู่มึงมันยังมันยางเนี่ยเดี๋ยวมึงดักยำขมอมมึงมับมึงมับ
ฮะ อยากฟังล่ำเลืองสันนี่ฮะ
เอาลำเลือง
เอาเต้นโชว์นี่บ่เอาเด้อ
เอาลำเลืองเลยบ่
เอาล่ำเลืองเลย
เจ้าจะเอานิทานแบบไหนเอานิทานปลาล่ำปลาล่าหรือจะเอานิทานแบบ ดึกดำบรรพ์
เลี้ยงล่ำเอานิทานพื้นบ้านตัว
พื้นบ้าน จะเอาเรื่องอย่าง
เอาพื้นบ้านนะ
พื้นบ้านพื้นบ้านนิทานเก่าๆ
เอาพระสุทนมโนรา
เรื่องอย่าง สีทนมโนลา จะเข็นมโนลาฟอน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
บินขึ้นฟ้าแอน
นางเอกกับพระเอกนี่เนียนเด้อเนียนเด้อ
เป็นพระเอก
พระเอกกับนางเอกต้องหล่อและสวย
อุ้ยบ่ต้องห่วง เชิญพระเอกครับ พระเอกคณะ ยังก็เพชรพิการ
<laughs>
มันจะใกล้ๆที่ละเจ้า
เออเอาป้าเอาป้าพระเอกโอ้ย โอ้ป้า
สบายดีพี่น้องมวนบอผู้มาฟัง แม่นเอาหูมาน้ำแน่บ่นอลุงป่า
หลานอย่ามาไกลแม่หลานอย่ามาไกลแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
พระสุทนมาออกลา
ย เออ
มาตามหามโนลา เด้อพี่ แม่นไปลีอยู่ทางใดนอนี่ออกมาหาดอกพี่อาย
โอ้ย
อยู่ข้างหัวแมวแกวัดเออเออเออ เออเออ
พ่อเอ้ยพ่อ
โอ้ยกู
พ่อสุทนนี่เนอะ
โอ้กูอายเนี่ย
เสียงบดีกระทามทอน
แม่นบ่เอ่ย
แต่ว่าหางรอปานนี่เนาะ ก็คือว่องอื่นน่ะล่ะ
อะไรแบบไหน
ไอ้หน้าตามาก่อนเสียงเอาไว้ข้างหลังเนาะพ่อ
แม่นแล้วเอ่ยแม่นแล้ว
อันนี้มันยังอยู่เนี่ย
ดิ้นคักดิ้นคักดิ้นคัก
มันยังดิ้นอยู่เนี่ย มันยังดิ้นอยู่เนี่ย
ใบหน้าดิน
มันจีไปใส่ โอ้ย โอ้ย มันแต่ลูกกู
สาวอ่อนพี่เอกเนี่ยเนาะสาวอ่อนพระเอก พระเอกซ้ำนี่นางเอกที่ซ้ำใด
สวัสดี
เสียงอีสานนี่เด้อมีแป้งณัฐธิดาใช่ไหม น้ำตาลน้ำอ้อยนะ
โอ้ยน้ำตาลน้ำอ้อย
หลบซ้ายไปเลยหนูคิดว่านะ พระเอกซ้ำนี่เด้อสิบอกสู่ฟัง
นางเอก
เอาไปถิ่มเด้อค่ะเอาไปถิ่มเด้อไม่งี้นก เอาไปถิ่มเลยเด้อค่ะน้ำตาลกับน้ำอ้อยเนี่ยนะ
โอ้ย ปอบมึงเอ้ยว่า
มือนแม่สิประกาศขายหน้าเด้อล่ะเด้อ
แม่นบ่แม่
อันรถรุ่นใหม่เนี่ย
ฮะ
รถรุ่นใหม่เนี่ยว่าแพงนี่รถเก๋ง
เป็นหยัง
ซ้ำที่ให้พระเอกขี่เนี่ย
บ้าว่าแล้วมือนขายที่นาไปเลยติดทางดำ
อันซื้อยังกอบพระเอก
ข้าพเจ้านี่มีชื่อว่าพระสุทน
พระสุทน
ได้มาเดินพวงไฟตามหานางมโนลา และบัดนี้ข้าพเจ้าขอตัวเข้าไปนำหานางมโนลาก่อน
สิเป็นมโนรา พระเอกรอบปานี่มโนราสิซ้ำใดสันเด้
เอาแคทมาแคทมาพระเอกเขาจะรับปิดฉาก
ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อ
เอาพระเอกรับซ้ำนั่นจี
สำนีแล้วรับ
โอ้ไปก่อน
โอ้ย
กาซามด่วนเสียงบดีกาซามปัตตมันรอ อยากเห็นอีมโนราอยากเห็นอีมโนรา
อันผู้ใดแจ้งก่อนรับ
อยากเห็นมโนรา มโนราสีงามซ้ำไหน เด้พ่อแม่พี่น้องค่ะฉันอยากเห็น อยากเห็นให้สิบจบพวกงามท่านเด้
โอ้โหสดสวยงดงาม
เออ หัวเฉิดมโนราออกมาแล้วเนาะคุณพ่อค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ โอ้ยยังเนี่ย โอ้ย เศร้าไหม
มโนรา
เศร้า เศร้า
สวมปีกสวมหางแล้วเหาะเดินอากาศ
เศร้าเศร้า เศร้า
ไม่หยังค่ะแม่
อีมาโนลา
ไม่หยังค่ะ
โอ้ยอีปอบห่างห้ำมึงเอ้ย
เอาดาโน่เฮ็ดหยัง
โอ้ยมึงจะโน่โถอีปอบ
โอ้
มึงทีล่ากะล่าเนี่ย
ย ดาโน่เฮ็ดหยังมาสั่น โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย มึงเปิดฉากออกมามึงอย่าฝ่าฟอน
เอามาให้โน่ฟอนสิให้โน่เฮ็ดหยังจ้ายาแม่
โอ้ย
โอ้ย
ให้ยามึงไล่ออกจากบ้านจากเมืองก่อนอีห่ามึงจะคอยขอปีขอหางฟอนต่ออีควาย
เอา ย่าเขาไปใส่อ่ะ
เอามึงเกิดหายามึงทำไม
เออ อัน
เอาเปิดโตไปพอ
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
เออ
รับบทเป็นงา
เออเอาประกาศ
สมชื่อสมเสียง ช่วงต่อไปนี้ให้พี่น้องพ่อกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ของคณะเพชรพิการ อินคอนเสิร์ต
โอ้ยสมเสือสมเลือเพชรพิการพี่น้องเอ้ย โอ้ยพิการแต่หัวหน้ามันผิดตัวเนี่ย เออ
โอ้ย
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 เอาเศร้าค่ะนักดนตรีค่ะ เออ
โอ้
โอ้ย
เพชร
แม่นกูมาจ้างถือคานาบดอ
บัดเท่านี้
โอ้ย กูบ่ต้องสอถามดอกว่าเป็นอย่างคือสื่อว่าคณะเพชรพิการอินคอนเสิร์ต
หมอลำคณะนี้พิการบัดสุคน
วะ โอ้ย
ฟังมันลำมาเนี่ย
เออ เอาละเมียเอา
สวัสดีท่านไทย
โอ้ยปากเนี่ย
ผู้ที่นั่งฟังลำ
โอ้ย
ผู้เอาหีมานำผู้เอาหำเมื่อบาน
โอ้ย
เอาละเมียเอาละเอาละเอาละพอต้องล่ำดอก
คันมันทรมานหลายก็บ่ต้องลำดอก
ไล่มาดอล่าหนีจากบ้านจากเมืองสไปชันวานั่น
อยากเบิ่งตอนนี้
เอออย่าเบิ้งตอนนี้ไล่มันเลย
อีมโนลา มึงเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง มึงตรงนี้จากเมืองกูไปเดี๋ยวนี้
เอาเขาเรื่อง เขาเรื่องละบอก เอายา แม่ยาสิบอะไรโน่นี่จังได
โอ้ย
แล้วไอ้เต้าสุทนโน่อยู่ใสล่ะ
โอ้ย
ท้าวสุทนเข้ามาดอก
เป็นหยัง
เขาขี้เดียดมโนลา มึงหนีจากบ้านจากเมืองไปเดี๋ยวนี้
เอา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าว
เบิ่งแล้วเป็นตะขี้เดียดอยู่ดอก
อย่าฟ้าวตีสก
กูเบิ่งแล้วเป็นตะขี้เดียดอยู่ดอก
อีมาโนล่ากูถามมึงเนี่ยถอน
ไม่หยังค่ะ
มึงไหนอ่านบทบ่
เฮ้อ
แม่ยามึงหนีไล่ออกจากบ้านจากเมือง
เออ
มึงกะห้องกะไห้เจ้ล่ะ
โอ้ไห้ฉันไห้
เออมึงสิมาดีใจคือจังมึงกีตาร์ประมักมึงเดี๋ยวจังไหน
บ้าที่ไปเกี่ยวหยังสั่น
เอาแก้วต้อวุ้ยวงเดียวกันเนาะ
นี่ อันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กูถามหน่อยเถอะ
เออ
ไม่หยังค่ะ
กูจักเรื่องบ่อย่างนี้
เอา กับปัจจุบันมโนราของกระใช้ปีกบ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันปีกอยู่มโนลาก่อนที่ไป ก็ต้องขอปีกขอหาง
แน่มโนราคือใส่
น้ำยา
เอาหนูคือสวดลวดใส่ปีกออกมาสนะ
นั่น
ให้หนูถอดปีกขึ้นบ่
โอ้ยบ่ถอดก็ได้หาหางมาใส่ขอหางน้ำแม่ บอกแม่ยาว่าจิบินให้แม่ยาเบิง จักสองรอบสามรอบแล้วก็ลักหนีไปเลยสัตตัว
โอสิบิน
เออ
โอ้ยหนอ
มโนราเนี่ยตุกจักว่ามึงนี่เจียวปีกเมื่อใส่อีก2 วันก็บ่ได้ดอก
ทำไมเหรอคะพอ
มันหนักมันบินบ่ขึ้น
โอ้ยหมอลำมีอย่างไม่ได้ซ้อมกันต้นเนี่ย
โอ้ย กูเบิ่งแล้วมโนราหากินที่มึงเอ้ยกูว่ามันกบแม่ไข่
เอาให้มันไปให้มันหนีจากบ้านจากเมียง เห็นบ่นี่โควิดเข้ามาแล้วนี่ย้อนอีมโนราผู้เดียวนี่
งานอีเนี่ย
ย้อนอีนี่
โอ้ย
อันยะฟ้าวค่ะ นี่ติไม่ยาหนูน่ะ เอามาให้หนูบ่เจ็บบ่ปวดแท้
เอาบ่เก็บบ่ปวดจังได๋
เอาผู้ไม่ได้เป็นหยัง
เออให้หนักหนักให้ลูกนะให้หนักหนัก
บ่เอาผู้ไม่เอาผู้ไม่ หนูมีตัวไม่อยู่
เอามีอยู่ติ
มี
ผู้ใด
ใช่ล่ะ
อยู่นี่เด้
อยู่ไส
นี่เด้
โอ้ย
ผู้ใด
เจ้านั่นล่ะ
โอ้ให้ผู้นี้เป็นย่า
เจ้าอย่ามีส่วนร่วมกับข่อยบ่
เอากูเป็นแม่เจ้าภาพ
นั่นล่ะแห่งดี มีส่วนร่วมพร้อม
อันขึ้นจังสี่ขึ้นจังสี่ อันผู้เป็นย่านี่เล่นบ่คือปานใด
โอ้
ขอเนี่ย
มาเล่น
บทบาทอาจสิดี
เป็นให้นี่เป็นให้
โอ้คอแห้ง
เออขอแห้ง
ว้าย
อัน
มาสูนคักแท้
เออให้เจ้ามาเล่นให้เบิ้งนี่นะ
เอาถอดปีกถอดหาง
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแม่ย่าเนี่ยมานั่งนี่เป็นเจ้าภาพ
เอามึงนั่งลงอีหามึง
นั่ง
บังกู
บังเขา
อีมาโนล่า
เออ
อีขี้ข้าซาดหมา อีคบสู่คู่ชาย กูบอกมึงจะเสียแล้ว เมายัง
โอ้ย
เอาไปจุดท่า
คือใส่มือฝรั่งอยู่เนี่ย
เอาไป มึงคบคู่คู่ชายนะ
หนูไม่ได้คบสู้
กูบอกแล้วนะว่าให้มักมือคีย์บอร์ด
น่ะ
หนูไม่เอา
มึงไปมักทำไมเหรอมือกีตาร์
มันรอ
เงืออีควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีควาย
เดี๋ยวให้ถามเนี่ย
ถามยัง
มือกีตาร์เป็นจังหวง
ฮะ
มือกีตาร์เป็นยังบ่อยเขามัก ฮะ
ของมันแหม
ของไฟขันซ้ำไปยังเขียว เฮ้ยขี่ขาเอ้ย
เออ ถึกใจอันนี้ปอบนี่ก็ให้บ่คือบ่คือ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันมึงก็เป็นนางเอกบ่คือมึงต้องหันหน้าไปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งติล่ะ
เออ
เออหันหน้าไปพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เอาหญ้าตีบข่อยหญ้าตีข่อยขอหันหน้าใส่หญ้าตัวเนาะ
ตีมึงก็ต้องหันหน้าไป
เอาไหมเอาไหมเอา
เบะปากพร้อมเบะปาก
อีมาโนลา
โอ้ย
อีกาลีบ้านอีกาลีเมือง
เออ
มึงต้องหนีจากบ้านเมืองเมืองกูนะนี่ มึงต้องหนีจากเขาไกลลาดกูเดี๋ยวนี้
โอ้ยยาไอ้โน่ขอไว้ก่อนเป็นอย่างยา
ขอบ่ได้ขอบ่ได้มึงต้องหนีจากบ้านจากเมืองกูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีมโนรามึงบ่มีก่อนรับทีอยู่นี่
บ่ได้แต่ง
โอ้ยนางเอกมันก็ต้องมีก่อนรับตัวเพราะเขาตีนต้อยตองมึงก็ว่าไปตัว
โศกทำไมอีกควาย
โอ้ยยามาเตะกากแท้ โอ้ยยาเอ้ย
มึงอย่ามาเบ้าอีหาอีกันลี
กูว่าอีนี่บ่ตายย้อนโควิด
ตายย้อนหยัง
อีนี่สิตายย้อนตีน
โอ้ยยาเอ้ย
เออ
อย่ามาขอร้องอย่ามาขอร้องนะขออภัยจากกู
วันนี้หัวมันหลุด โอ้ยเบิ้งใช่ไอ้ นี่ก็ได้จะมาจากคนทำไหน
โอ้ยยาเอ้ย มึงถีบกูหาโคตรพอมึงตี
บ้านไหนมึงสิขอปีขอหางอีควาย
กูกำลังสีขอเนี่ย
เอาขอทำไม
เอาปีกเอาหางไม่กูอียา
เอาว่าบนมันได้ไปยังว่าน้ำยานั่น
ว้าย
ยาจ๋า ก่อนสิไล่หนูออกจากบ้าน
ไปยัง
ก่อนสิบูชาไฟ
ไม่ยังก็
บูชาไฟ
บูชาไฟ
เออก่อนสิให้หนูเผาหนู
เออ
ก็ให้หนูได้ปีกได้หางขึ้นมาแล้วค่ะให้หนูได้ฟอนงามๆจักบาท
อ๋อ บอกอยู่นี่มาโนล่านี่ สิขอปีขอหางจากงาสันดอก
ค่ะ
อ๋อ เห็นหน้ามโนราแล้ว ยาปวดฉี่ซะเหลือเกิน
โว้ย
กาฟ้าเอาปีกให้มันบินฟ้อนเถอะ
เอามโนราเอ้ย
จ้า
ให้มโนรานี่ฟ้อนงามๆให้ยาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เออ
ใส่ปีกให้หนูเลยค่ะย่า
โอ้โหในขณะนี้แม่ยา
เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้า
สวมปีกสวมหาง
ให้แม่ยาจุดกองเพิ่งให้เนาะมโนรา
จ้าย่า
กับไฟอยู่ใส่เนาะ
ไฟบ่ได้อยู่น้ำหนูแล้วย่าค่ะ
อยู่ใส่
กับมึงเอาไปเลยอีปอบ
มาอยู่นี่จี ไฟอยู่ใส่ไฟ
เอามาแม่สัว
บ่แล้วน้ำข่อยกับบ่มี
บ่มีไฟ
เอาไฟมาให้กูแม่
กู เบิ่งหน้าแล้ว
ไฟเร็วๆมานี่มานี่มาแม่ยาสิจุดให้ มโนรานี่เด้อ
จ้า
ฟ้อนงามๆให้ยาเบิ่งก่อนสิตายเด้อมโนรา
จ้าย่าโอ้ยน้องสิตายกระเทียกูฟ้อนกูได้สิฟ้อนออกแล้วย่า
เอาฟ้อนงามๆให้แม่ยาเบิ่งเด้อมโนราเอ้ย
โอ้โห มันคือหลายใส่แต่ละเทียนนั่น
บ่ต้องห่วงค่ะพ่อ
เอาไปเป็นแม่ยา ห้องไห้น้ำลูกไผ่แต่ตัว ลูกไผ่สิบินทีนี้จากกัน
ในขณะนี้ มโนราได้ปีกได้หางแล้ว เป็นอยู่ในท้องพระโรง
เอาฟ้อนงามๆให้แม่ยาเบิ่ง
ให้ญาได้เบิ่ง
เออ
โอ้โห
โอ๊ย โอ๊ยอีมโนรา เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า
มันอย่างยา
ฉากนี้เศร้า
เป็นอย่าง
กูว่ามัก
กับ
เป็นหยัง
ไฟแม่ยาจะสิญาติอีหยังเด้อเนี่ย
กูออกฮอน
จะมาออกฮอนหยังเนี่ยบ่เฮ็ดไปแต่ออกฮอนบ่เฮ็ดแต่ยา
ว่าออกฮอนแม่มติ
น้ำตาเทียนมันเป็นแนวธรรมดาดิหัน
สีเบื้องฉากไหนสนะ
เบิ่งฉากเอื้อน
เอาเจ้าภาพอยากขึ้นลำดีลำไรแต่พอ
ว่ากูเป็นเจ้าภาพดิ
กูสิรับจบเรื่องบ่นำมื้อนี้เนาะ
เป็นยัง
เอาฉากเอื้อนเอาฉากเอื้อน
เอาฉากไหนสนะ
เอาจากที่
ฉากไหนก็ได้
เจ้าภาพ
ฮะ
สีเบื้องบ่ฉากนี่
ฉากหยัง
ฉากตีนตามเจ้าภาพโต๊ะโต๊ะ ฉากไหนล่ะเขาว่าแล้วเจ้าบุย
ปาด
เล่นเอาอีเจ้าภาพไง
อ๋อ
เอายากูไปใส่
เป็นจังไหน เจ้าภาพไง
จังไหนใช่กับยืนยันค่ะ
ยืนยันยังอีก
ว่าฉันบ่เบิ่งฉากนี้
ที่เบิ้งฉากใด
เอาฉากเลือกครูซะไป
ฉากเลือกครู
เออ
เอาว้าย
ไม่หยัง
มันโมเมนต์มโนลาโมเมนต์สีทมมโนลา
เอาเป็นเรื่องหยังสัน
เรียกครูในสังทองเงาะป่า
เอาติ
บ้าใบเรียกครูนะโอ้
ฉากไหนสัน
แม่เจ้าภาพค่ะแม่เจ้าภาพ
ฮะ
เลือกคู่หรือมึงเลือกปีไก่มึงเจอบ่ได้ตีอีปอบ
เอาไปไกลกูบ้านอยู่ติ
เอา
โอ้จักละ
มึงมาบ่วะ
เอาฉากไหมฉากไหม
เอาสิ เอาฉากไหมแม่นบ่
ฉากไหน
อ่ะเดี๋ยวจัดให้
ฉากไหน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อให้กำลังแรงใจกับเราทีมงานเสียงอีสาน ทุกชุด ทุกๆตอน ของแท้ของเก่งจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับขอบคุณครับ
อิหยัง
เอาจบแล้วติ
จบแล้ว
ฉากหยัง
ฉากปิด
ฮะ
ฉากปิด
โอ้ ย พ่อใหญ่ชาลี
เออ
อย่าเฝ้าฉากปิด
เอาฉากไหนอีกเลย
ถ้าได้จ้างอยู่แหม
สิจ้างบ่จ้างกูก็บ่รับนี่แหละเจ้าภาพแบบเนี่ย ที่ยากเรื่องนั้นเรื่องนี้ตอนนั้นตอนนี้อยู่
เป็นหยัง
เออข่อยก็ว่าอยู่พ่อใหญ่
สิเอาเรื่องไหนก็บ่เอา
ฉากนี้เจ้าภาพออกฮอน
เฮ้ย เจ้าภาพมาตาบ้านไหน
ฮะ
เจ้าภาพมาตาบ้านไหน
มาตาบ้านปะโคพูดแล้ว
ปะโคใส่อยู่
ปะโคกุมบว่าพูดแล้ว
ไปเมื่อพวกละกูปะโคกูบ่ว่าพวกละ
ไม่ใช่
ไปบ้านเพบ้านมันตัว
วะ
โอ
กูอยู่น้ำนี่
้